สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ ถ้าผมทำคลิปนี้ ผมจำไม่ได้ อย่างที่เห็นครับ <laughs> การเชื่อมต่อกับเครือข่ายล้มเหลว ไม่รู้ทำไม เข้า YouTube ก็ไม่ได้อุตส่าห์ทำคลิปไปแล้ว หนักใจครับ เฝ้าเบอร์ แต่ก็ช่างครับ รอให้เข้าได้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยลง What the ไม่ตายจริงด้วยครับ <coughs> ช้า โอเคครับ มา สักเจเป็น13เมื่อจะเป็น16นะ ทดสอบแป๊บนึง โอ้ตาย ทีนี้ตาย โอเค Speed up Speed up <coughs> คำประกาศของฉัน Speed up โอเคครับ โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> Little Inferno กำลังทดสอบเล่นอยู่ เก็บไป เอ้ย Item Paralyze Heal โอเค อยากแก้ชา มาเผื่อเจอตัวอะไรนะ อ๋อเจอแล้ว โอเคครับ มาสู้กัน แก๊งแมกมาชั่ว ไอ้แก๊งชั่ว เย้ สู้แก๊งแมกมาแล้วครับ ฟูจิโอน่า งานนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายเอมเบอร์ โอ้ย สแครช เย้ ช่วยสำเร็จ แก๊งแมกมา แน่การเชื่อมต่อล้มเหลว โอเคครับ ได้บอลเกตบอลมั้ง ใช่ น่าจะใช่ คุยกับคนนี้นะเผื่อคู่อยากสู้ เย้จะสู้แล้ว โอ้ จัสพูนอะไรไม่รู้ ช่างเหรอ เอ้ย แต่อยากจับอยู่นะ แต่ช่างเหรอโอเคครับ ต้องรีบไป มาสู้กัน เอมเบอร์อย่างเดียว เวล14อีกไม่นานจะกลายร่าง เย่ อีก2เวล คลิปหน้าผม